เฮ็ดอิหยังล่ะพระอาจารย์นี่ครับเช็ดสติกเกอร์ออกบ่นี่
ขูดสติกเกอร์
นะครับขูดที่เป็นพลาสติกออกนะครับ เอา <laughs> เกลี่ยกระดาษออกไม่รู้เรียกอะไรนะครับนี่ โอ้
สัญลักษณ์
อะไรที่อะไรที่เป็นลวดลายเป็นอัน
ครับ เอาจะใส่
เอาออกเอาออกเหลือแต่พลาสติกใส
ครับ
เด้อนะครับ นี่กว่าจะหมดนะครับนี่ จอกน้ำนะครับ
ก็ไม่ได้มันกับไปตอง
<laughs>
อะไรจะได้ไม่
นะครับ ถ้าทำไม่ ไม่เกลี้ยงนะครับ นี่มันถ้าเหลืออะไรไว้นะครับ เวลาไปจำหน่ายนะครับ มันก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทำสะอาดแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับ โอ้ยถ้าสิได้กิโลหนึ่งเนาะ
ไหน
กระสอบหนึ่งสิได้พอหาโลบ่นี่ฮึ
ได้แล้วครับ
ฮึ
ได้แล้วครับ
ได้อยู่ติ
กระสอบหนึงต้องมีแหละอย่างน้อยต้องหลักพันใบผมคิดว่า
โอ้
หลักพันใบขึ้น
เออบ้านเขามัน อันนี้เป็นตำบลเนาะ
นะครับ
เป็นหมู่บ้าน
ทั้งวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ ขยะทั้งวัดนะครับ จะมารวมกันตรงนี้นะครับ มื้อนี้ไปเก็บมาหรือบ่ครับนี่
เก็บแล้ว
เก็บแล้วแล้ว
ครับยานฝนตก
เก็บมาก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้นะครับนี่ พระอาจารย์พระครูนะครับ และก็พระอาจารย์มหาวิเชียรนะครับ พระอาจารย์อธิเทพนี่นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับนี่ อันนี้เลี้ยวเบิดหรือบ่นี่ เลี้ยวจะได้คือมันมันยังเป็นจังซี่อยู่เด้นี่
ครับได้ซ้ำนี่แล้วครับ
ได้ซ้ำนี่แหละติซ้ำนี่เขาก็เอาบ่นี่
เอาครับ
นะครับ เอาลายเอาอะไรออกนะครับ สติกเกอร์ ประจำขวดน้ำออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นราคามันจะอีกราคาหนึ่งนะครับ อันแผ่นซีดีเดี๋ยวมันนี่ขายได้อยู่บ่ซีดีนี่
ผมก็บ่จักตะกี้ผมเคยอยู่แต่ตอนจะไปโยมเคยขายอยู่แต่อยู่นี่บ่จักว่าเขา
โอ้ย นี่เก็บมาทุกอย่างนะครับ นี่ของ ตามวัดนะครับ ทิ้งตามวัดนะครับ ของเก่านะครับ เสียดายไม่ได้เก็บพระเก่ามาด้วยนะครับนี่ <laughs> โอ้ นะครับ ทุกอย่างนะครับนี่ ตอนนี้กำลังต่อเติมขยายนะครับ ขยายโรงคัดแยกขยะนะครับนี่ เด้อเวลาไปจำหน่ายมาก็กลับมาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารของวัดเหมือนเดิมนะครับ พลาสติกนะครับเอาลงใส่แล้วก็เหยียบให้แน่นนะครับ เหยียบอัดให้แน่นเพื่อประหยัดพื้นที่นะครับ ให้รีดให้มันแน่นนะครับเนี่ย อนุญาตถ่ายภาพนะครับ แสดงว่าขยะบ่หลายได้อมื้อนี้เนาะ
สงสัยฝนตกก็
ฝนตกบ่บ่บ่ออกมาถิ่มติ
ครับ
<laughs> ฝนตกบ่ออกมาถิ่มเนาะ นึกว่าวันฝนตกจะขยะเยอะนะครับ ไม่ใช่เด้อนะครับ จักยังเป็นยังเนาะอาจารย์เนาะ
สารพัด
ถุงพลาสติกนี่ต้องไปล้างนะครับ ล้างตากปั่นให้แห้งนะครับนี่หรือเตรียมไว้ทำผลิตน้ำมันบ่ครับ เตรียมไว้ผลิตน้ำมันเตีย น้ำมันจากถุงพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับนี่ ได้เครื่องมาแล้วนะครับรอแต่เวลานะครับความพร้อมที่จะ ผลิตนะครับ อันมองได้สิมันเก็บยังหันน้องผีบ้านนี่
นี่
หรือย้ายมาไว้ซื้อ
ย้ายมาไว้บ่มีหม้องไว้อะ
โอ้โห